สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับโดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลางก็มาจากประเทศอัฟกานิสถานครับโดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานตอนนี้ครับยังคงตึงเครียดทั่วทั้งประเทศเนื่องจากว่ามีการปะทะกันอย่างดุเดือดตามเมืองยุทธศาสตร์ต่างๆของอัฟกานิสถานโดยเมื่อเร็วนี้ครับมีการรายงานว่าทางอัฟกานิสถานเนี่ยได้รับการสนับสนุนการโจมตีทางอากาศจากกองทัพอากาศของสหรัฐโดยเมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาครับกองทัพอากาศของสหรัฐได้กำหนดเป้าหมายไปยังตอริบันในเมืองลาชากาซึ่งเป็นเมืองหลวงในจังหวัดเฮลมานการโจมตีดังกล่าวครับสร้างความเสียหายให้กับทางฝั่งตอริบันค่อนข้างมากโดยมีการรายงานครับว่าการโจมตีของสหรัฐเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าทางตอริบันเนี่ยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้ถึงเก้าในสิบในเขตของเมืองลาชากาหลังจากการเข้ายึดของตอริบันครับทำให้สถานีโทรทัศน์แห่งชาติถูกยึดรวมถึงมีรายงานว่าเรือนจำและก็กองบัญชาการตำรวจเนี่ยถูกปิดล้อมและทางตอริบันครับได้ตั้งเป้าหมายจะจับตัวผู้ว่าการอำเภอเป็นเป้าหมายหลักในเขตของเมืองนี้โดยการปะทะกันในเขตของเมืองเฮมันเนี่ยดำเนินมาประมาณห้าวันติดต่อกันแล้วซึ่งตอนนี้ครับเมืองเนี่ยตกอยู่ภายใต้การควบคุมของตอริบันอย่างต่อเนื่องซึ่งพื้นที่ของเมืองส่วนใหญ่ครับตกอยู่ภายใต้การควบคุมของตอริบันพลเรือนเนี่ยต่างหนีออกจากบ้านขณะเดียวกันครับกองกำลังของรัฐบาลอัฟกานิสถานเนี่ยก็มีการส่งกองกำลังสนับสนุนเพื่อทำการผลักดันตอริบันออกจากเมืองเฮรัตมีรายงานการปะทะกันอย่างรุนแรงทางตอนใต้ของเมืองและกองกำลังของอัฟกานิสถานเนี่ยสามารถผลักดันกองกำลังของตอริบันเนี่ยออกห่างจากสะพานปัตตุนซึ่งอยู่ห่างจากใจกลางเมืองเฮรัตประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรโดยพื้นที่ทางใต้ครับมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เนื่องจากตั้งอยู่บนทางหลวงสายหลักที่นำไปสู่สนามบินและก็อยู่ใกล้กับบริเวณของที่ทำการสหประชาชาติที่เพิ่งถูกโจมตีจากทางตอริบันนอกจากนี้ครับในเขตกูชาราซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินนานาชาติของเมืองเฮรัตครับถูกควบคุมโดยทางตอริบันเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมแต่ภายหลังมีรายงานว่ากองกำลังของรัฐบาลอัฟกานิสถานได้ทำการยึดคืนมาได้แต่ก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดในพื้นที่หลังจากมีการผลักดันตอริบันออกไปจากเมืองได้ทางกองกำลังของอัฟกานิสถานเนี่ยได้มีการตั้งแนวรับห่างออกไปทางใต้ประมาณหกกิโลจากเมืองเฮรัตเพื่อรับมือการเคลื่อนไหวของตอริบันที่อาจจะบุกเข้าเมืองเฮรัตอีกครั้งในเวลาเดียวกันครับสื่อที่สนับสนุนทางตอริบันเนี่ยได้มีการเผยแพร่วิดีโอ ว่าทางตอริบันสามารถยึดจุดตรวจทางตะวันตกของเมืองเฮรัตเอาไว้ได้ แม้ว่าทางรัฐบาลอัฟกานิสถานครับจะออกมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มได้เปรียบ เนื่องจากมีการสนับสนุนทางอากาศจากกองทัพอากาศสหรัฐ แต่ก็ดูเหมือนว่าการสนับสนุนทางอากาศของสหรัฐนั้นจะน้อยลง เนื่องจากว่าทางสหรัฐเนี่ยไม่อยากจะช่วยทางอัฟกานิสถานแล้วนะครับ น่าจะมุ่งเน้นการถอนกำลังอย่างรวดเร็วซะมากกว่า หากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ